ครับ FC ช่องหนุ่มการ์เด้นทุกคนนะครับ ก็วันนี้การ์ดี้ฝนหยุดตกนะครับ ก็ จะพาเพื่อนๆมาชมไม้นะครับ สำหรับไม้วันนี้นะครับ ที่จะมาให้เพื่อนๆดูกันก็คือ Optimus prime นะครับยังไง Optimus prime ก็ยังเป็นไม้ในใจไม้สะสมไม้ยอดฮิต ไม้สารพัดความนิยมนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้มาลงขายนะครับ แต่ว่าก็พอดีไซส์เขาเริ่มใหญ่แล้ว นี่วันนี้มี 3 ต้นนะครับ ไซส์เขาเริ่มใหญ่แล้วก็ ลักษณะฟอร์มเนี่ยก็ กับลายเนาะ ผมก็ว่าเขาค่อนข้างจะสวยนะครับ ก็จะเปลี่ยนกระถางให้ ใหญ่ขึ้นจากไซส์ประมาณ 5 นิ้วนะครับ เป็น 8 นิ้วอ๋อลืมกระถางครับ ขออนุญาตเอากระถางก่อนนะครับแป๊บนึง นี่ครับกระถางขนาด 8 นิ้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนไซส์เขาจากกระถาง 5 นิ้วเป็น 8 นิ้วนะครับ เพื่อให้เขา โตขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็กะว่าจะเอา ไว้เป็น แม่พันธุ์ในอนาคตนะครับ อันดับแรกเลย เราก็ต้อง ทำการถอดกระถางออกให้หมดก่อนนะครับ โอ้ เพื่อนๆดูวัสดุปลูกใกล้ๆครับ ให้เพื่อนดูวัสดุปลูกแล้วก็ดูรากเขานะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือปลูกด้วยกับมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็อาจจะมีเศษหินภูเขาไฟปนอยู่บ้างนะครับ ให้เพื่อนดูระบบรากเขานะครับ ปัญหาที่หลายคนเจอเนาะ ก็คือเรื่องของรากเน่านะครับ ก็ในช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ย ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้กระถางที่ใหญ่ไปนะครับ ไม่เหมาะกับต้นเขานะรากเขาอาจจะเน่าได้นะครับ คราวนี้เวลาเราเปลี่ยนถอดกระถางเปลี่ยนกระถางเนี่ย เราก็อาจจะต้อง เอาวัสดุปลูกเก่าๆออกด้วยนะครับ ก็ ผมจะเล็มรากออกนะครับ ถามว่าต้องเล็มหมดไหมก็อาจจะไม่ต้องหมดก็ได้นะครับ ก็เอาออกบางส่วนพอนะครับ อ่ะต้นนี้เอาออกแล้วนะครับ หนึ่งต้น ต่อไปต้นที่สอง ต้นนี้เคยลงขายด้วยนะ ขายไม่ได้ ต้นนี้ก็ปลูกด้วยโอ้ รากตึมเลย ดูให้ดูระบบรากก่อนนะครับ นี่คือต้นที่ สมบูรณ์นะครับ อุดมสมบูรณ์ระบบรากจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆถอดกระถางมาแล้ว รากไม่มีแบบนี้เลยนะครับ แสดงว่าระบบรากเขาก็อาจจะไม่ดี ต้นเขาก็จะไม่ค่อยโตนะครับ อันนี้คือให้เพื่อนๆดูระบบรากก่อน ก็เอากับมะพร้าวเก่าๆออกนิดนึงนะครับ ผมจะไม่ได้ออกหมดนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ตอนปลูกไม่ได้ใช้กับมะพร้าว 100% นะครับ ก็จะเอา รากไว้บางส่วนนะครับ2ต้น ส่วนต้นที่3ต้นนี้กับมะพร้าวสับล้วนนะครับ ให้ดูระบบรากนิดนึง ก็ รากจะเดินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไซส์จะเล็กนิดนึงนะครับ แต่สีก็ใช้ได้นะสวย โอเค ตอนนี้ก็ทำการถอดกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ3ต้น ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาลงกระถาง8 นิ้วกันนะครับโดยวัสดุปลูกที่จะใช้ในวันนี้ก็คือหินภูเขาไฟขนาดก้อนใหญ่นะครับประมาณ 1-2 เซน ถามว่าทำไมถึงใช้ก้อนใหญ่ก็เพื่อให้เขาระบายน้ำได้ดีนะครับเพราะว่ากระถางเราใหญ่ขึ้นวัสดุปลูกก็ต้องระบายน้ำได้ดีขึ้นนะครับ นี่หินภูเขาไฟนะครับ เริ่มกันเลยเนาะ ต้นแรกนะครับ นี่เนาะวาง เอาหินภูเขาไฟใส่ก่อนเลย ก็เอาหินภูเขาไฟนะครับลองก้นกระถางไปก่อนนะครับนิดนึง เดี๋ยวเอาหินภูเขาไฟลองก่อนดีกว่าทั้ง3กระถาง ให้เพื่อนๆได้เห็นภาพชัดๆนะครับ เอาจริงวัสดุรองก้นเนี่ยอาจจะเป็นหินภูเขาไฟหรือเป็นเศษอิฐเศษปูนเศษอะไรก็ได้นะครับ ที่ ทำให้การระบายน้ำดี อันนี้เอาหินภูเขาไฟรองก้นไว้แล้ว ต่อไปก็เอาต้นสับปะรดสีลงนะครับ ก็วางตำแหน่งให้พอดีนะครับ ให้โคนต้นเขาอยู่สักขอบแนวกระถางนะฮะ อันนี้เราก็เอาหินภูเขาไฟเติมลงไป เติมลงไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆใส่ให้เต็ม แบบนี้ ค่อยๆใส่ให้เต็มนะครับ ค่อยๆใส่เขาให้เต็มนะครับ แบบนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการใส่หินภูเขาไฟให้เต็มแบบนี้ทั้ง3ต้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาชมกันครับ ครับก็ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนกระถาง Optimus Prime ทั้ง3กระถางเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ให้ชมทีละกระถางนะครับ <laughs> พอเปลี่ยนกระถางใหญ่รู้สึกว่าต้นมันใหญ่ขึ้นเนาะดูดิ จากเดิมกระถางเล็กนะครับก็เหมือนต้นไม่ใหญ่เนาะพอเปลี่ยนกระถางใหม่เหมือนต้นใหญ่ขึ้นเลยนะครับนี่ต้นนี้นะครับ ลายสวยมาก ต้นที่2นะครับลายสวยมาก แล้วก็อันนี้ต้นที่3นะครับ ต้นเล็กนิดนึงนะครับก็จริงๆในการเปลี่ยนกระถางเนี่ย ถ้าเพื่อนๆจะไม่ใช้กระถางพลาสติกแบบผมนะครับก็อาจจะใช้กระถางพวกกระถางดินเผาแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้เนาะ แต่ให้ดีเนี่ยอยากให้เป็นกระถางดินเผานะครับไม่อยากให้เป็นพวกกระถางเคลือบนะครับเพื่อนๆเพราะว่ากระถางเคลือบเนี่ย รูพุนในกระถางมันจะน้อยนะครับการระบายอากาศ การระบายน้ำเนี่ยมันจะสู้พวกกระถางดินเผาไม่ได้นะครับ แต่ก็ถ้าประหยัดงบสุดก็คงเป็นกระถางดำพลาสติกนี่แหละครับดีที่สุดเพราะแล้วก็รูระบายน้ำเยอะมากนะครับ อ่ะก็สำหรับ วันนี้นะครับก็เปลี่ยนกระถาง Optimus นะครับเพื่อจะเอาไว้ทำแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับแต่อย่าลืมนิดนึงนะครับก็อันนี้แถมให้นะครับก็คือว่าบางทีเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเจอปัญหาเรื่องของ มดเรื่องของเพี้ยนะครับที่ อยู่ตามกระถางนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเอากระถางแบบนี้ไปใส่ไว้ในกระถางดินเผาอีกทีหนึ่งนะครับบางทียกขึ้นมาจะเจอมดเยอะใช่ไหมนะครับวิธีแก้ง่ายๆครับก็ ไปซื้อยามาใส่นะครับ ยาที่ใช้เนี่ยอันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับแต่ว่า แนะนำนะครับเป็นความรู้เพราะว่า มีเพื่อนๆเนี่ยถามมาในคลิปหลายๆคนเอ๊ะมีมดมีเพี้ย หรือมีโรคนะครับทำยังไงขั้นต้นก็ใช้ตัวยาครับสตาร์เกิลจีนะครับไปหาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปนะครับ โรยไปสัก1ช้อนแล้วกันนะครับบริเวณโคนนะครับ โรยลงไปนะครับสัก1ช้อนชา นะครับพอมดเนี่ยเขาจะชอบพวก พอมดเนี่ยเขาจะชอบนะครับพวกอะไรที่ชื้นๆนะครับเขาก็จะเข้าไปอยู่ เราก็โรยไว้สัก1ช้อนชานะครับ แค่นี้เองนะครับพวกมดพวกเพี้ยก็จะไม่มาแล้วนะครับ ก็หมั่นสังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่าเห็นมดเห็นเพี้ยมาก็โรยใหม่ได้นะครับ 3-6 เดือนครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับดูรับชมนะครับหากชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย